หลายคนที่ต้องการทำธุรกิจใช่ไหม แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง พี่นกบอกไว้อย่างแรกเลยนะ คนที่จะทำธุรกิจนะ ไม่ว่าจะเป็นขายของเล็กๆน้อยๆหรือขายของชิ้นใหญ่อะไรก็ตามนะ สิ่งที่ดีที่สุดคือแบรนด์ที่เป็นตัวคุณนะคะทุกคน แบรนด์ที่เป็นตัวเรานี่แหละทำให้ธุรกิจหรืองานของเราจะ advance ไปนะ ขึ้นอยู่กับตัวเราก่อน ก่อนที่จะมีทุกอย่างที่จะเป็นแบรนด์ที่เป็นตัวเราเนี่ย personal brand เนี่ยนะคะทุกคน คุณต้องมี mindset ที่ถูกต้องก่อนในการทำงาน ในการพูดคุย ในการก่อธุรกิจนะคะ พี่นกเห็นมาเยอะแล้ว มีเงิน แต่ว่าขาด mindset ในการทำธุรกิจถึงจะต้องพาตัวเองไปปรับ mindset กับโค้ชที่เป็นศาสตร์เกี่ยวกับ เอ็น แอล พี เพราะว่ามันมีผล